กับอีกแบบหนึ่ง โอ้เพจหนัง โอ้หนังดีนี่นะทำรีวิวหนังดีมากเลยฟอนต์ตัวหนังสือเป็นเอกลักษณ์มากเลย ถ้าเป็นเพจเนี้ยสีจะเป็นสีเขียวขาว หรืออาจจะเป็นสีเหลืองดำอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คือมันเป็นภาพจำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างเอกลักษณ์ของคอนเทนต์นั้นๆให้ได้ และทำในปริมาณที่มากพอนะครับ คุณจะสามารถทำรายได้จากมันได้แน่นอนนะครับผมทีเนี้ยพอคิดคอนเทนต์เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผมก็จะเข้าสู่เรื่องของความถี่นะฮะอ้อลืมบอกไปคอนเทนต์ของอีกแบบนึงนะครับ ถ้าไปดูสถิติดีๆ ก็คือใน Facebook เนี่ยนะครับผมคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นวัยทำงานประมาณหนึ่งนะครับ เพราะคุณลองไป search ดูนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เล่น Facebook นะครับมักจะเป็นวัยทำงานเนาะหรือว่าวัยที่แบบสูงอายุนิดนึงนะครับ คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจะไปอยู่ใน TikTok นะครับค่อนข้างเยอะนะใน YouTube YouTube ก็ยังวัยทำงานนะคนโตๆดูนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะไปอยู่ในพวก Instagram ใน X นะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่ทำมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ใน Facebook Reel เนี่ยนะครับผมคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเศรษฐกิจพอเพียงอาหารครัวบ้านบ้านบ้านนอกบ้านอะไรต่างๆที่เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยนะครับผมมันมักจะทำยอดวิวได้ดีมาก แล้วก็มีรายได้ที่มหาศาลยิ่งอาหารบ้านๆเอากระทะมาตั้งกลางทุ่งนาผัดนู่นทอดนี่นะครับผม บึ้มยอดวิวมหาศาล เพราะอะไรครับ เพราะคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขาเกิดใน gen นี้เขาทำคลิปวิดีโอที่ถูกใจเขาพอดีเขาก็คอมเมนต์พอคอมเมนต์เสร็จปั๊บเกิดการแชร์เพราะชอบเหลือเกินนะครับแบบนั้นนะมันส่งพลังมันเติบโตได้ไวเพราะฉะนั้น Content is king ครับ Content คือที่1นะครับ2ความถี่ ความถี่ในคลิปในการลงคลิปหรือว่าลงคอนเทนต์เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ Facebook ต้องการมากๆ วันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้นะสัก 3 คลิปเนี่ยนะหรือว่า3คอนเทนต์ที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยกำลังดีเลยครับผม ชอบ Facebook ชอบมาก อยากให้เสิร์ฟอยากให้คลิกอยากให้ create นะครับเขาอยากให้เรามาทำเต็มตัวนะฮะแต่ว่า กว่าจะได้เงินนะยากเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้น Facebook จะชอบมากถ้าโพสต์วันละ3โพสต์เนี่ยนะครับแจ๋วเลยนะฮะ Facebook ชอบ หรือว่าคลิปวิดีโอ Reel เนี่ยนะครับผมถ้าทำในวันละ 3 คลิป 5 คลิปเนี่ยชอบ ในช่วงแรกนะใส่เข้าไป ใส่ไปพอมันเกิดไวรัลไปปั๊บคุณจะค่อยๆช้าลงก็ได้ไม่เป็นไร อาจจะแบบวันละคลิปหรือ 2 วันคลิปอะไรแบบเนี้ยก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตที่คุณดังแล้ว คุณจะทำแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของความถี่สำคัญ ช่วงเวลาในการลงคลิปวิดีโอก็สำคัญนะครับ อาจจะลงคลิปวิดีโออาจจะช่วงเช้าหนึ่งรอบ ช่วงเช้าเวลาประมาณสัก7 นาฬิกาตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรดีไถฟีดดู